สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่น้องสตังค์ ก็ดีใจกับเราครับเราถูกเลขห้าหกสามหลายคนว่าอ๋อหลังจากที่เลขออกแล้วถือเลขมาจากไสน้อผมก็ตอบได้คำเดียวครับว่าเออ เราก็ถือเลขห้าหกสามมาจากไสน้อ คือ แกถูกเลขห้าหกสามเพราะว่า เป็นเลขความฝันของ แม่แกแหละครับแต่ว่า เราก็บ่ได้ฝันงวดที่ผ่านมาดอกเราก็ฝัน หลายงวดแล้วแหละแล้วแกก็ตามเลขตัวนี้ จริงๆแล้วคือเราฝันได้เลขห้าเก้าสามแล้วก็ห้าหกสาม นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลข มื้อนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะ ขอถามความฝันเรา เพื่อที่จะเอา ตัวเลขมาเป็นแนวทางหนึ่งเมษายนหกแปด บ่ฮู้หรอกครับว่ามันจะมาตรงงวดบ่ มันจะมางวดนี้บ่แต่ที่แน่ก็อยากให้มันตรงงวดเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนแบบมีโชคมีลาภด้วยสินะ เพราะว่าอย่างหน่อยให้บุญมันสมพงษ์กันแน่นะจากงวดหนึ่ง มื้อนี้ ตั้งแต่ หลายงวดที่ผ่านมาผมก็บ่ได้บอกกับ น้องสตังค์โดนแน่นะครับ แต่มามาคุยแต่กับแม่บัดนี้ ลูกบ่ได้คุยเลย มาคุยแต่กับแม่บัดนี้ มื้อนี้ครับ แม่น้องสตังค์เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสบอกเลข แต่เรื่องจริงนี่คือ ลอกอะ อายุ ห้าสิบ กว่านี่แหละ แม่น้องสตังค์ แล้วก็ ปกติซุมื้อเนี่ยเราก็มาเข้าวัด ไปจังหันแน่แต่ส่วนใหญ่คือจะไปจังหันครับยามเช้า ยามเพลนี่คือบ่ค่อยได้ไปไปจังหันนานๆไปทีนานไปทีเราก็เลยเก็บมาฝันมั่งครับ ฝันว่า ได้ไปเฮ็ดบุญยามเช้า อยู่ไสก็บ่ฮู้ล่ะ วัดใดก็บ่ฮู้ล่ะถือเป็นโต้เข้าไปแล้วก็ไปถวายกับข้าวให้พระ แต่ทั้งวัดน่ะมีพระอยู่รูปเดียว แก่แก่มากมาก เลยกับคนบ่มีเลยเด้ คนไม่มีสักคนเลยมีแค่แม่น้องสตังแค่คนเดียว ปิ่นโตของเพิ่นนะเพิ่นถือไปเนี่ยเพิ่นบอกเลยว่าปิ่นโตเพิ่นเนี่ยมีอยู่ ห้าชั้น มีอยู่ห้าชั้น แล้วก็เพิ่นก็ไปเห็นพระแก่ๆรูปหนึ่งนั่งอยู่ผู้เดียว ช่วงเวลาที่ว่าเพิ่นถือปิ่นโตเข้าไปจังหันเช้าเนี่ย เราบอกว่าประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งหกโมงเช้าเนี่ย เราก็ถือเป็นโตย่างไปเสร็จปึ๊บก็ไปก้มลงกราบ พระรูปนั้น ก็คือเจ้าอาวาสนั่นแหละ แล้วก็เลยขออนุญาตแบบว่าจัดเตรียมสำรับเพื่อที่จะถวายให้ พระคุณท่านนะ แล้วก็ เตรียมออกมา ปิ่นโตนี่มีอยู่ห้าชั้น มีทั้งข้าวมีทั้งกับข้าวมีทั้งหลายๆอย่างครับออกมา แต่ว่ามันแปลกตรงไหนหูบอปกติก็เท่าเนาะหนึ่งปิ่นโตมันก็จะมีข้าว ข้าวเกือบเต็มแหละแล้วก็มีกับข้าว แต่มันแปลกตรงที่ว่า หนึ่งเป็นโตหนึ่งข้าวเราเทออกมา มันได้เต็มหม้อ มันได้เต็มหม้อเลย แล้วก็แกงเนี่ย จะเรียกว่าแกงได้ไหมล่ะ หรือต้ม เอาคิดว่าแกงเนาะแกงปลาทู แกงปลาทูนี่แหละ แกงปลาทูต้มต้มต้มส้ม แล้วก็เทลง เต็มหม้อ ปิ่นโตเล็กๆปิ่นโตเล็กๆบัดพอเทออกมามันกลายเป็นเต็มหม้อ แล้วก็แกก็บอกเลยแก แกจำได้เลยคือมันมีแกงปลาทูแกงปลาทูสดนะแกงปลาทูสด แล้วก็แกงกุ้งใส่ปีกล้วย แล้วก็แกงปลาขะแยงใส่ ใส่อะไรวะ ใส่มะละกอ แกจำอาหารห้าอย่างได้เลย ชั้นหนึ่งก็คือข้าว สองคือแกงปลาทู แกงกุ้งใส่ ใส่มะละกอ แล้วก็อีกอย่างนึงเมื่อกี้ผมว่าจะนะ เดี๋ยวเด้อ ต้ม ปลาขะแยงเนาะ แล้วก็จะมี มีป่นอ่ะมีป่นป่นแล้วก็ผัก ห้าอย่างนี่แหละ มันแปลกตรงที่ว่า ปิ่นโตแค่เล็กๆแล้วเทลงน่ะมันเต็มเต็มหม้อ เต็มหม้อได้จะได้กับหัว เต็มหม้อแบบอู้เยอะมากเลย มันแปลกมาก เราก็ถือไปถวายให้พระท่าน ข้าวหนึ่งหม้อแกงปลาทูหนึ่งหม้อแกงปลาขะแยงใส่ ไอ้มะละกอหนึ่งหม้อแล้วก็ป่นอีกหนึ่งหม้อแล้วก็ผักอีกหนึ่งหม้อนี่คือแกจำได้แกก็ไปถวายเพิ่มพระแค่หนึ่งรูป เจ้าอาวาสแหละเรานั่งฉันไปมาฉันไปมา เราบอกว่าแสบแห้งโยมแสบแห้งแสบแห้ง ซึ่งแม่น้องสตังค์ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละครับนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เราก็บอกว่าอู้แสบแห้งแสบแห้ง สักพักหนึ่งเราก็บอกว่าอ่ะอย่าโยมทั้งหลายเอาไปกินเด้อ แม่น้องสตังค์กลับต้องแบบตกใจนะ คือแกมีแกแค่อยู่แค่คนเดียว ในศาลาแล้วก็มีหลวงพ่อเจ้าวาด อยู่แค่หนึ่งรูปแค่รูปเดียว แล้วทำไมหลวงพ่อถึงบอกว่าอย่าโยมทั้งหลายเอาเขาไปกินเด้อ ขนคิ้วลุกยาวเลย ไม่ใช่แม่น้องสตังค์ผมนี่แหละ เราหันหลังไปครับ คนมาจากไหนไม่รู้เต็มศาลา เต็มศาลาเลย แล้วเขาก็ พากันมาถือ มาถือไอ้ ต้มปลาข้าวสารข้าวโอ้ข้าวข้าวสารข้าวข้าวสวยล่ะ ที่ว่าแกงปลาไอ้ป่นปลาผักล่ะห้าอย่าง แล้วเขาก็เอาไป ตักใส่จาน เชื่อไหมครับว่า คนเต็มศาลาเนี่ยเป็นร้อยๆคน แล้วหม้อที่ว่า ถือออกมานะคือ มันก็มันหม้อไม่ได้ใหญ่อะไรเท่าไหร่ครับใหญ่ประมาณนึงแหละ แล้วเขาพากันตักตักตักมาคือ มันตักได้ครบคนทั้งหมดทั้งหมดเลย คือจะเห็นว่าคนหนึ่งเนาะ คนหนึ่งก็คือเขาตักตักข้าวหนึ่งจานแล้วก็เอาแกงราดบางคนก็เอา ปนกับผักราดบางคนก็เอาแกงปลาทูบางคนก็เอาไอ้แกงปลากระแยง ไอ้มะละกอ ราดราดราดคือได้ครบทั้งหมดเป็นร้อยๆคนเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ เจ้าภาพ ก็คือแม่น้องสตังค์ แม่น้องสตังค์คือได้เยอะกว่าเพื่อน คือ เขา ตักข้าวใส่ จานแล้วก็ตักแกงตักปนตักต้มปลาทูแกงปลาทูเนี่ยคือเอามาให้แม่น้องสตังค์คือ กินคนเดียว นอกนั้นคือเขาเอาราดข้าวราดแกงทั้งหมดเลย คนเป็นร้อยๆแต่มันแปลกตรงที่ว่า ปิ่นโตแค่ปิ่นโตเดียวถือมาแล้วทำไมคน แบบว่าเอาใส่หม้อได้หม้อได้เต็มหม้อแล้วคนกินได้ครบเป็นร้อยๆเลย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆครับแล้วก็มันแบบมันแปลกมากๆแหละ แล้ว สักพักหนึ่ง เจ้าอาวาสนั้นแล้วก็ให้พร ให้พรให้กับญาติโยมทุกคน แล้วเราก็มันเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเป็นเพลงสรพัญญะออกมา เป็นเลขสามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด แล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ยินไปได้มาได้ยินไปสามห้าเจ็ดสักพักหนึ่งสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ประมาณนี้ หรือก็แกก็บอกว่าโอ้มันแปลกมาก หรือแล้วก็บอกงงว่าแต่สิ่งที่ แม่น้องสตังค์ได้ยินคือสามห้าเจ็ด สักพักหนึ่งก็สี่ห้าเจ็ดหรือเราอีกคิดแบบหนึ่งว่าถ้าเป็นหลวงพ่อเจ้าว่าเป็นแปดห้าเจ็ดหรือเปล่านี่คือความคิด นี่คือตัวเลขนะครับ ถามว่าทุกคนไม่ได้ฟังแล้วรีดูทุกคนจะไม่เข้าใจ บางคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนฟังนะที่ไปที่มาของความฝันอย่างน้อยผมก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีครับที่ว่าเราหล่อฝันให้ผมฟังมันก็เป็นความฝันทั้งแบบแปลกๆทั้งแบบเหนือความคาดหมายอะไรก็ได้ มื้อนี้ครับเราก็เซาเหรียญเซาตุ่มไปให้กับน้องตังอีกรอบหนึ่งเพราะน้องตังเพิ่นค้าขายนะอยู่ในตลาด มันก็ไปให้ลูกสาวมันด้วยแล้วก็แม่น้องตั้งกับค้าขายเช่นเดียวกันกลับไปใหม่อีกอีกรอบนึงหลายคนครับยังทักมาสอบถามได้นะครับท่านไหนทั้งตุ้มก็ขอบคุณแม่น้องตังได้หลายและก็ให้ทุกคนครับช่วยเรียนมันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะช่วยใหญ่ก็ได้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม